แค่เป็นคนดีก็พอแล้ว อันนี้ก็แสดงว่าไม่เพียงพอใช่ไหมคะ
ไม่เพียงพอ เพราะว่าดีแล้วมันไม่พ้นนรกนะดีแค่ดีอ่ะ คนรักษาศีลห้ายังไปนรกได้เลย นะ มันต้องรักศีลห้า บวกกับมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อีก3อย่าง ถึงจะพ้นได้ ข้อมูลพวกนี้เราไม่รู้ไง เพราะนั้นไอ้ที่เราคิดกันเนี่ยมันเดาทั้งนั้นเลย นะมีความเห็นเราเองอาตมาถึงบอกเนี่ยโยมมาฟังพระพุทธเจ้าพูดสักนิดหนึ่งชีวิตนี้เป็นชาวพุทธตามทะเบียนบ้านมาหลายสิบปีแล้ว ไม่เคยรู้พุทธวจนะเลยเนี่ยมาอ่านซะบ้างใช่ไหมปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้ว่าอ๋อพระเจ้าเราสอนอย่างนี้นะอย่างนี้เป็นอย่างนี้อันนี้นี่ เสร็จแล้วก็เลือกศรัทธากันเองโยมก็เลือกเดินกันเอง นะอยากศรัทธาพระเจ้าก็เชื่อก็เดินตามไม่ศรัทธาก็งั้นวางไปเปลี่ยนไปเป็นคริสต์เป็นอิสลามเป็นฮินดูซิกเซนไปไม่ว่ากัน แต่ถ้าเชื่อพระเจ้าเราก็ฟังพระพุทธเจ้า เนี่ยใช่ไหม แต่ทีนี้ณวันนี้มันมีการหลอกลวงกัน น้ำมนต์เนี่ยมันเป็นน้ำของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเรียกว่าน้ำมันตะมันตานะมนต์มาจากคำว่ามันตะมันตาเป็นความรู้ของพราหมณ์ไตรเพท แต่ไปบอกว่าเป็นพุทธมนต์นะเอาชื่อพระเจ้าไปใส่เห็นนะ มันหลอกเราอะใช่ไหม หลอกเราว่าเป็นของดี แต่จริงๆเนี่ยพระเจ้าห้ามภิกขุทำ และพระเจ้าเองก็ยืนยันบอกตถาคตไม่ทำแล้ว ซึ่งเดรัจฉานวิชาทั้งปวงเนี่ยไม่ทำมีพระสูตรถึง13พระสูตร ที่ตรัสพระองค์ตรัสเกี่ยวกับเรื่องนี้ พระปฏิเสธไม่ได้เลย นั้นพระที่พอมา ศึกษาพุทธวจนะมาฟังโอ้ มันก็จะสลดใจไงว่าเฮ้ยเราได้ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องไปเยอะ นะเพราะคนอ่านเนี่ย โยมลงไปอ่านโยมจะรู้เลยว่าไม่ใช่คนธรรมดาไม่ใช่คำพูดคนธรรมดาเป็นผู้เจ้าแน่เลยคำพูดไพเราะสลัดสลวยมาก และคนจะเรียบเรียงลำดับคำพูดได้ขนาดนี้ ไม่ธรรมดา สุดยอดมาก และคำพูดเจ้าจะเรียงร้อยต่อกันเชื่อมโยงกันโยงใยกันหมด นะ นั้นใครอ่านก็รู้โยมพระที่ไหนอ่านก็รู้อ่านไปโอ้นี่คำพูดเจ้า เนี่ยมันเข้าใจไปเองมันรู้ไปเองอะนะ เพราะพระเจ้าพูดไม่เหมือนคนปกติไม่เหมือนคนทั่วไปนะคำจะไพเราะสละสลวยมาก นะเนี่ยโยมลองไปอ่านดูหนังสือต่างๆที่ให้ จะแจกให้ไปวันนี้ อ่านซ้ำบ่อยๆเดี๋ยวเข้าใจเองอะ